สวัสดีสมาชิกและแฟนเพจทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังมาตรฐานครบวงจรครับพบกับผมเช่นเคยครับพล ATC ครับวันนี้เราจะมาส่งรถคันหนึ่ง ตัวนี้เป็น D-Max 4 ประตูนะครับ Highlander ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวมุกนะครับแล้วลูกค้า ใช้ประกันเปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่มส่วนต่างไปนะครับเป็นสี D-Max ตัวปีใหม่นะครับล่าสุดdetail งานเหมือนเดิมครับ นอกใน คำว่านอกในอะครับบางทีรอบนอกถ้าสีรอบนอกเราจะทำแค่ภายนอกนะครับบางทีลูกค้าหลายท่านยังไม่เข้าใจขอใช้คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายเลยแล้วกันนะฮะ คำว่าทำสีรอบนอกก็คือบริเวณรอบนอกอย่างเดียวนะครับที่เราเห็นไม่เกี่ยวกับด้านในประตูพวกนี้ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่านอกในฮะ ถ้านอกคือนอกอย่างเดียวที่เราเห็นนะครับ นอกในก็เนี่ยครับ ประตูรวมไปถึงวงกบประตูฮะ detail คันนี้เหมือนเดิมครับเราถอดประตูแขวนเดี๋ยวจะแนบรูปให้ แยกชิ้นเหมือนเดิมครับถอดหมด นะฮะ ถอดหมดแยกชิ้นหมดนะครับกระบงกระบะยกแยกครับพ่นแยกครับเพื่อให้ ความละเอียดของงาน ให้ได้ 100% มากที่สุดนะฮะลูกค้า โอเคคันนี้ก็มีเพิ่มเติมก็เป็นเปลี่ยนเป็นฟิล์ม เซรามิกเขียวนะครับ ฝากไว้เช่นเคยครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสประกันเคสเงินสดครับติดขัดตรงไหน IB เข้ามาสอบถามได้ครับสายตรงได้ครับ062ครับ698 9826ครับ062ครับ698 9826สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ